โอเคครับทุกคนมาที่ อี พี นี้นะครับ อี พี นี้พี่แอมจะพามารู้จักนะครับกับปุ่มคำสั่งซื้อขายนั่นเองนะฮะก็คือปุ่มตรงนี้ นี่สองปุ่มนี้ ปุ่มสี่เหลี่ยมกับปุ่มวงกลมนะครับปุ่มสี่เหลี่ยมคืออะไรกดเข้าไปนี่มันก็จะมีเลย order buy order sell นะฮะการออกออเดอร์นะครับการออกออเดอร์ตรงนี้นะครับ buy แปลว่าอะไรแปลว่ากราฟแบบเนี้ยเราทายว่ามันจะต้องขึ้นนะครับเราก็กด buy ถ้าเรามั่นใจเราก็กด buy แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยกราฟเป็นแบบเนี้ยมันจะต้องลงแน่ๆเลยนะครับเราก็กด sell ทายว่ามันจะลงนั่นเองนะครับอันนี้กันพูดกันแบบง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นปุ่มที่ถ้าเกิดกดตรงนี้นะมันก็สามารถออกออเดอร์ให้ตอนนี้ได้เลย นะครับมันจะเป็นยังไงอ่ะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นพอร์ต demo ของพี่แอมนะครับอ่ะสมมติว่าพี่แอมบอกว่ามันจะลงนะครับพี่แอมก็กดเลยปึ้ง ปัง กดอีกรอบหนึ่งปึ้งมาแล้ว มาไหม มาแล้วอ่ะมาแล้ว นะครับ ออเดอร์มาแล้วนะฮะเนี่ยเมื่อกี้เราตั้งค่าไว้ว่าเส้นออกออเดอร์เนี่ยจะต้องมีให้เห็นนะนะครับที่ที่เราตั้งค่ากันเอาไว้เนี่ยนะครับ ออเดอร์ซื้อ เนี่ยสถานะการซื้อขายเนี่ยนะฮะเห็นไหมที่เราสถานะการซื้อขายออเดอร์ตรงนี้นะครับเมื่อเรากดแล้วมันจะโชว์มาว่าอ๋อฉัน sell ที่ราคานี้นะนะฮะระดับ เอส แอล ที พี นะครับเดี๋ยวจะพาไปทำนะครับอ่ะสมมติว่า เอส แอล ที พี คืออะไร สมมติว่าแอมต้องการให้ เอส แอล ก็คือ stop loss ใช่ไหมครับ stop loss นี่นี่ stop loss เห็นไหม สมมติว่าแอมต้องการตั้งราคาแอมกดเลยปึ้ง เอ็ม ที ห้า ของมันจะง่ายตรงนี้ครับ สมมุติว่าเอ่อ stop loss ก็คือจุดยอมแพ้ ถ้ามันขึ้นมาถึงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ฉันจะยอมแพ้ ราคาที่ หนึ่งเก้าหนึ่งสองจุดแปดห้า หนึ่งเก้าหนึ่งสองจุดแปดห้า นะครับในใน เอ็ม ที ไฟว์ ที่แอมชอบก็คือมันสามารถเลื่อนเลื่อนได้เลยนะไม่จำเป็นจะต้องมานั่งดูราคาข้างๆเลยครับสมมติว่าแอมพอใจที่ว่าโอเคขึ้นมาตรงนี้ฉันจะยอม ฉันก็กดปรับเปลี่ยน เห็นไหมเส้น เอส แอล ก็คือจุดยอมแพ้นั่นเอง stop loss แปลว่าหยุดความพ่ายแพ้ไว้เพียงเท่านี้ <laughs> มันก็จะโชว์ตรงนี้ทีนี้ฉันจะเอากำไรที่เท่าไหร่ ฉันจะเอากำไรที่เท่าไหร่ฉันก็กดที่เส้นออเดอร์ใช่ไหมครับ แล้วก็มาตรงคำว่า take profit หรือว่า ที พี นั่นเองตรงนี้นะฮะเราก็กดราคาปึ้งตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้เราก็จะบอกกราฟไปว่านี่นะเธอถ้าเธอลงมาถึงตรงนี้นะเธอลงมาถึงแถวๆนี้นะเธอช่วยปิดเอากำไรให้ฉันหน่อยนะครับ ราคาที่ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์จุดหกเจ็ดอ่าสมมติว่าเราพอใจกำไรที่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็กดปรับเปลี่ยนปึ้ม มันก็จะมีทั้งเส้นออเดอร์เส้น เอส แอล stop loss และก็เส้น ที พี นึกออกไหมนะครับเนี่ยฮะเวลาที่เราตั้งค่าเอาไว้ตั้งแต่แรกนะฮะตั้งแต่ตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเส้น stop loss ที พี เห็นไหมสถานะการซื้อขายนะฮะเนี่ยมันก็จะบอกหมดนะคะมันก็จะมีโชว์เส้นไว้แบบนี้ แต่ถ้าเราไม่ตั้งค่ามันก็จะไม่โชว์เลยเลย เราก็จะไม่รู้เลยว่าเราทำอะไรไว้ตรงไหนบ้างนะครับอ่ายกตัวอย่างแบบนี้นะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับนะฮะการซื้อขายตรงนี้นะครับเราลองกดเข้าไปปึ้งนี่เลย มันก็จะรายงานว่าตอนนี้ออเดอร์เราเนี่ยนะครับติดลบหรือกำไรไปเท่าไหร่ ถ้าตัวแดงๆแบบนี้แสดงว่าออเดอร์เราติดลบอยู่นะครับติดลบอยู่นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าออเดอร์มันสีฟ้าๆนะครับที่เขาเรียกว่าพอร์ตฟ้าแสบตานะอันนั้นก็คือเรียกว่ากำมันมันพอร์ตของเราเนี่ยมันกำไรอยู่นะครับอ่านะตอนนี้มันแดงอยู่ก็แสดงว่ามันติดลบอยู่นั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวดูเนี่ยมันกำลังจะชน เอส แอล ด้วยนะฮะถ้ามันชน เอส แอล เนี่ยเดี๋ยวออเดอร์มันก็จะหายให้เลยอัตโนมัติ เมื่อเพราะว่าเราตั้งความเสี่ยงคุมความเสี่ยงทุกอย่างเอาไว้หมดแล้ว ถ้ามันไม่ชนมันก็จะวิ่งอยู่แบบนี้แหละครับนะฮะก็ดูเอาแล้วกันว่ามันจะมาชนอะไรนะครับ นี่ก็คือการเข้าให้ดูเฉยๆนะครับ ทีนี้มันจะมีปุ่มอีกอีกอันหนึ่งนะครับ นี่ฮะก็คือปุ่มสีชมพูนี้เลย ปุ่มสีชมพูนี้ ขอโทษครับไม่ใช่ปุ่มสีชมพูสีปุ่มกลมๆ <laughs> ปุ่มกลมๆตรงนี้นะฮะคืออะไรนะคะปุ่มกลมๆตรงนี้คือคำสั่งซื้อขายล่วงหน้า เออ อ่า ล่วงหน้านะฮะ แล้วมันก็โดน เอส แอล ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เห็นไหมออเดอร์หายไปแล้วเห็นไหมเมื่อกี้โดน เอส แอล ไปนะครับ ขาดทุนไปเท่าไหร่ ขาดทุนไปหนึ่งเหรียญนิดๆอ๋อขาดทุนไปหนึ่งเหรียญนิดๆ เพราะว่าเราคาดการผิดนั่นเองทุกคน อ่ะ มา ต่อมานะครับ มาที่ปุ่มคำสั่งซื้อขายล่วงหน้า แล้วก็กดเลยที่กลมๆนี้ปึ้งขึ้นมานะครับ มันก็จะมีเส้นตรงนี้โชว์เห็นไหมเนี่ย เส้นตรงนี้ ตรงนี้สังเกตนะครับเพื่อนๆ มันจะเขียนว่า buy limit เออ buy limit คืออะไร buy limit คือนะครับ ราคาเนี่ยมันเป็นคำสั่งที่จะออกเอาไว้ล่วงหน้า สั่งกราฟว่าเธอจ๋า ถ้าเธอเนี่ยลงมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะ ฉันคิดว่าเธอเนี่ยจะกลับตัวขึ้นไปข้างบนอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้ากราฟวิ่งมาปึ้ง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 มาชนเส้นนี้นะคะ ช่วยออกออเดอร์ buy ให้ฉันทีนะครับ ช่วยออกออเดอร์ buy ที่เส้นนี้ให้ฉันทีนะคะ กราฟมันก็จะวิ่งชนปึ้งแล้วมันก็เด้งขึ้นไปนะคะ มันก็จะทำงานนะคะ เมื่อกราฟวิ่งลงมาชนออเดอร์แล้วก็จะทำงานนะครับ แต่ว่าออเดอร์ buy limit เราจะได้กำไรก็ต่อเมื่อมันมาชนเส้นและมันขึ้นไปข้างบนเท่านั้นนะ เพราะเราสั่งให้มัน buy ใช่ไหม buy ข้างล่าง buy ข้างล่างแปลว่ามันเรามั่นใจมากๆว่าเมื่อกราฟวิ่งมาถึงตรงนี้แล้ว มันจะตีตัวกลับตัวขึ้นไปข้างบน นี่คือ buy limit นะครับ limit นะฮะ ลงมาถึงตรงนี้ แล้วก็ buy ขึ้นไปข้างบนนะฮะ อันนี้มันจะงงๆในแรกๆนะครับ เดี๋ยวค่อยๆทำไป ค่อยๆเรียนไป เดี๋ยวจะเข้าใจเองนะฮะทุกคน ต่อมาคือนี่เลยฮะ ต่อมาก็คือ sell limit มาดูกัน sell limit อ้าว ทุกคนเส้นมันขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วนะฮะ sell limit นะฮะ จะตั้งได้ก็ต่อเมื่อเส้นนี้จะอยู่เหนือราคาปัจจุบันเท่านั้น นี่ราคาปัจจุบันอยู่นี่นะฮะที่มันดองแดกดองแดกอยู่ตรงนี้ นี่คือราคาปัจจุบันนะครับคำสั่ง sell limit นะครับ มันจะอยู่เหนือราคาปัจจุบันเท่านั้นนะครับนะฮะ sell limit ใช้เมื่อไหร่ ใช้เมื่อเรามั่นใจมากๆว่า เมื่อกราฟวิ่งมาถึงตรงนี้ มันจะต้องกลับตัวลงอย่างแน่แท้นะ แต่ด้วยความที่ตอนนั้นเราอาจจะประชุมอยู่ไม่ว่างทำงานติดพันลูกค้า เราก็จะตั้งออเดอร์ล่วงหน้าเอาไว้แบบนี้ว่าถ้ากราฟจ๋าเธอวิ่งมาถึงตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ยนะ เธอช่วยออกคำสั่ง sell ให้ฉันทีนะครับ ออกคำสั่ง sell ให้ฉันทีนะฮะอ่ะลองกด ลองกดส่งปึ้งนะฮะ กราฟมันก็ยังวิ่งอยู่แบบนี้ ถ้าเมื่อไหร่ที่ตราบใดที่กราฟมันยังวิ่งไปไม่แตะเส้นข้างบนนะครับออเดอร์ buy เนี่ยก็ยังไม่ทำงานนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันแตะปุ๊บ และมันแตะปุ๊บ ไม่ว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงมันจะทำงานทันที เพียงแต่ว่าถ้าเป็นออเดอร์ sell limit แล้วคุณจะได้กำไร มันจะต้องขึ้นไปแตะเส้นคุณ เสร็จแล้วนางจะต้องย้อนลงมาเท่านั้นถึงจะได้กำไร แบบนี้ถือว่ากำไร โอเคไหมทุกคนนะฮะ แรกๆมันจะงงๆเลยฮะ <laughs> ถ้างงก็วนฟังซ้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะ โอเคไหม Sell limit buy limit นะครับ เดี๋ยวลองกดให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ความง่ายของ เอ็ม ที ไฟว์ ก็คือ เวลาที่มันอยู่ข้างล่าง มันจะเป็น buy limit อัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณจิกหัวเส้นมันขึ้นมา ลากปู๊ดไปอยู่ข้างบน มันจะเปลี่ยนเป็น sell limit ให้อัตโนมัติแบบนี้ฮะ คุณไม่ต้องมานั่งสงสัยเลย ความง่ายของ เอ็ม ที ไฟว์ มันเป็นแบบนั้นนะครับ ถ้ามันอยู่ข้างบน sell limit ก็คือ ฉันมั่นใจมากว่าถ้ามันวิ่งมาชนตรงนี้ มันจะต้องลงต่อ ถ้ามันมาอยู่ข้างล่างแปลว่าฉันมั่นใจมากว่าถ้ากราฟมันวิ่งชนลงมาตรงนี้ มันจะต้องขึ้นไป ประมาณนี้นะ ต่อมาครับ อีกสองตัว ก็คือ sell stop กับ buy stop ครับ buy stop นะครับ มันเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน เรามั่นใจมากๆว่า ถ้ามันมาถึงตรงนี้สังเกตนะ เมื่อกี้ buy มันอยู่ข้างล่างใช่ไหม buy limit อยู่ข้างล่าง แต่อีนี้ buy stop มันมาอยู่ข้างบนเว้ย มันหมายความว่าไง มันหมายความว่าถ้าเรามั่นใจมากว่า ถ้ากราฟมันมีความสามารถวิ่งมาถึงตรงนี้ได้ ถ้ามันเลยปลายไส้นี้ขึ้นมาได้ มันขึ้นต่อแน่นอน ฟังดีๆนะ ถ้ากราฟน้องกราฟวิ่งมาแท่งนี้ มาชนปั้งนะฮะ มันจะต้องทำการขึ้นไปข้างบนต่อแน่นอน เราจึงตั้งออเดอร์ buy stop นะครับ เพราะว่าออเดอร์มันจะทำงานก็ต่อเมื่อน้องกราฟวิ่งขึ้นมาชนแล้วออกออเดอร์ buy เราออกออเดอร์ ออเดอร์ buy เราทายว่ามันจะขึ้นต่อ ถูกไหมครับ ออเดอร์ buy เราออกเมื่อเราทายว่ามันจะขึ้นต่อนะครับ เพราะฉะนั้น buy stop แปลว่าเรามั่นใจมากว่าถ้าน้องกราฟวิ่งมาถึงตรงนี้ ตอนแรกมันอยู่ข้างล่าง แล้วมันวิ่งทะลุมาถึงตรงนี้ได้ มันจะขึ้นต่อแน่นอน เราก็ตั้ง buy stop เอาไว้ เพราะว่าถ้ามันขึ้นต่อนะครับ อ่ะพี่แอมลองกดส่งดูนะครับ เนี่ยฮะ น้องกราฟนะฮะ วิ่งขึ้นมาชน ปั้งนะครับ แล้วก็ทะลุขึ้นไป เราถึงจะได้กำไรนะครับ อ่ะน้องแล้วถ้ามันพี่ตั้ง buy stop เอาไว้ แล้วถ้ามันย้อนลงมาแบบนี้แล้วครับ มาพี่ก็ขาดทุนไงครับ เพราะพี่ทายว่ามันจะขึ้นต่อ โอเคนะ พี่ทายว่ามันจะขึ้นต่อ พี่ก็จะขาดทุนนะฮะ ต่อมาครับ โอ้โนโอเค ต่อมาจะเป็นอะไร sell stop sell stop อยู่ข้างล่างเว้ย เมื่อกี้ sell limit อยู่ข้างบน อันนี้ sell stop อยู่ข้างล่างนะครับ sell stop นะครับ เรามั่นใจมากๆว่าถ้ากราฟนะฮะ มันวิ่งมาถึงตรงนี้ได้ สมมตินะ มันวิ่งมาถึงตรงนี้ได้ ยังไงยังไงมันก็ลงต่อแน่นอนนะฮะ เราก็กดเลย ป้างนะครับ ทีนี้นะฮะ กราฟมันก็จะทำงานแบบนี้ฮะ ออเดอร์นี้ทำงานแบบนี้ เมื่อราคาวิ่งลงมาชนเส้นตรงนี้นะครับ เราจะได้กำไรก็ต่อเมื่อมันจะวิ่งลงต่อเท่านั้น แตกต่างกันนะ ดีๆนะ ค่อยๆทบทวนนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ sell stop แปลว่าเรามั่นใจมากๆว่าน้องทองที่วิ่งเหนือราคาที่วิ่งเหนือออเดอร์เราอยู่เนี่ย ราคาปัจจุบันเขาเหนือเส้นออเดอร์ limit ของเราเนี่ยเอ้ย order stop ของเราเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ที่น้องนะฮะ มันวิ่งลงมาแทะชนปั้ง เราออกคำสั่ง sell เราต่อเมื่อเราทายว่ามันจะลง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันวิ่งมาชน ถ้ามันวิ่งมาชน ปั้งเขาให้ มันจะต้องลงต่อเท่านั้น อันนี้สำหรับ sell stop นะครับ มันจะต้องลงต่อเท่านั้น ฉันถึงจะได้กำไรนะครับอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าตั้ง sell stop เอาไว้ตรงนี้ มันวิ่งมาชนก็จริงนะคะแต่มันทะลึ่งขึ้นไปข้างบนแล้วครับพี่ อ๋อ คุณก็ขาดทุนไงครับ เพราะว่าเราออกออเดอร์ sell เพราะเรามั่นใจว่ามันจะลง แต่ถ้าเกิดว่าคุณออกออเดอร์ sell ตรงนี้นะคะแล้วมันดันขึ้นไป ก็แปลว่าคุณขาดทุนนั่นเองนะครับ อันเนี้ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ใช้คู่ร่วมกับการใช้งานจริงนะคะคุณถึงจะเริ่มเข้าใจนะ แต่ส่วนใหญ่แอมจะไม่ค่อยใช้นะครับ จะใช้ตอนไหนจะใช้ต่อเมื่อไม่มีเวลาทำงานอยู่ติดธุระแล้วคิดว่าราคามันจะต้องมาตอนที่ฉันยุ่งๆ ตอนขับรถตอนอะไรอย่างนี้แน่ๆ ก็ตั้งเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นลองค่อยๆ ทบทวน ถ้าเกิดฟังครั้งแรกไม่เข้าใจแนะนำให้ฟังไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเข้าใจนะครับไปไปพบกันที่ อี พี ถัดไปได้เลยครับ